หวานฉ่ำ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพานายณภัทรเดทหวานปลอบใจยิงลูกโทษไม่เข้าแฟนๆแซวฉ่ำสงสัยปีหน้ายิงไม่เข้าอีกรอแฟนมาปลอบใจ กลายเป็นอีกตำนานงานบอลช่องสามเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ลงเตะลูกจุดโทษและบอกว่าลูกนี้ยิงเพื่อแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแต่สุดท้ายแล้วยิงไม่เข้าจนเจ้าตัวเขินเสียอาการและโดนแซวยับว่าคลั่งรักเวอร์ ล่าสุด ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวใบเฟิร์นก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพควงหนุ่มนายไปเดทกันสุดมุ้งมิ้งพร้อมลงรูปโมเมนต์สวีทหวานน่ารักผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่าเป็นการพามาปลอบใจที่ยิงลูกโทษไม่เข้าพานักบอลมากินข้าวปลอบใจ เอ็น เอ พี เอช เอ ที ไนน์ ขณะที่หนุ่มนายก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าซักเสื้อให้ด้วยยอหลังมีเหตุการณ์วุ่นๆระหว่างเดทกันจนเกิดเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้ฟินกันเป็นแถวงานนี้เรียกว่าคลั่งรักไม่แพ้กันเลยทั้งนักบอลสุดหล่อและกองเชียร์สาวคนสวย ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆดาราเข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆอาทิห้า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 น้องนายตั้งใจยิงชนคานปะเนียเกินไปเขินแทนคู่นี้น่ารักมากกกฉ่ำมากกกกคะลูกสาวลูกบ่าวววโอยอยคนโสดตายเรียบสงสัยปีหน้าอยากยิงไม่เข้าอีกไหมหน้าฟอสะแองจะได้พามาปลอบใจแบบนี้อีกกก